พูดด้วย
อาบน้ำให้น้องกดก้น
โกโก้ตัวแรกโกโก้ไม่กลัวน้ำ
แล้วก็ชิวๆ
ฟอกสบู่ก่อนแล้วค่อยไปลงอ่าง
ลงอ่าง ขึ้นเขียงขึ้นเขียง
<laughs> ถอยไปเรื่อยโกโก้
ก็ขาอ่อน
ขาอ่อน
ขาหลังอ่อน
วัยรุ่นขาอ่อน
ยืด ยืด หลุดฟุตหลุดขึ้นหลุดฟุต
ใช้สบู่ที่หอมที่สุดในปัตตภี เนื่องจากร้อนแล้วก็ไปลุยขี้โคลนมา ว้ายกระไดเหล็ก
ล้างตูดล้างตูด อ้าย อ้ายเดี๋ยว ทำไมพอถูสบู่แล้วตัวมันขาวขึ้นนิดนึง
ก็มันไปลุยขี้โคลนมา
ไม่พอถูสบู่กับ ล้างออกแล้วอะ
ก็มันสะอาดขึ้น
ไป
อ่ะหยุด
3
ขั้นตอนต่อไปล้างตัวในอ่าง
อาเจ็บอ้าย <coughs> ตอนเช้าเล่นน้ำมา ไอเลย
เนี่ยทะเลาะกันเป็นแผลเต็มตัวไปหมด
น้อย
เนี่ย
ตรงคอโอ้โห มันคือการแย่งชิง
มาเลย
ใช่ไหมโกโก้มันคือการแย่งชิง
อ่ะต้นน้ำถอยหน่อย เรียบร้อยโกโก้ลูกฉันอ่ะไว้ขึ้นมาไว้ขึ้นมาไว้ขึ้นมา โอเค
ดอมเต็มดอมแดม
เป็นอันเรียบร้อย
ไปกัน
พร้อมไปสู่โลกกว้าง
ไป ไป ต่อไปก็จับกะปิขึ้นเขียง จับกะปิขึ้นเขียงได้แล้ว จากเมื่อกี้ ดิ้นดิ้น ไม่เหมือนโกโก้
โกโก้ชอบน้ำ กะปิก็ชอบเช่นกัน
ไม่ค่อยร้อนแต่นมข้นนี่ อนาถ
อนาถใจ เป็นท่านแรกที่ร้องเลย อย่าจะขึ้นไปไหน ขนตัวเองก็เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอีก
นมข้นเยอะกว่าแต่กะปิอ้วนกว่า ไปชั่งน้ำหนักมาแล้ว
เอาเหรอ
เกาเกาเกา ไอ้จับหูเขาร่วง เนี่ยทุกคน กะปิก็จ้องตามองแง้มมือแม่
หืม
ทุกๆวัน
ถ้าจัดแม่แม่ก็จัดเลย
มาอาบน้ำในคลอง
เป็นไงวันนั้นอาบน้ำในคลอง
มันจะเป็นอะไรอ่ะ
ก็ ดำ อย่าเพิ่งล้างตูดก่อน
ร่างกายต้องการแรงปะทะอุ้ยรู้แล้วอยากกินอะไร
อยากกินอะไร
รากต้นอะไรแม่
ขา เก็บขามาไว้ไปทำกับเนี่ยขาดื้อ
ขี ขา
แรงเยอะแล้วเนี่ย
คลั่ง
ต่อต้านนะ
ไปไปไป
ไปไปไป
ไปกันต่อ
ไปล้างในบ่อ
มาแล้วกะปิ
กะปิลงอ่างต่อนี่กะปิโตแล้วยืนขอบได้ กะปิตกใจ
น้ำแรงเกิน
อ่ะ
กะปิไม่ได้โตหรอกน้ำขึ้น
ล้างล้างล้าง
จับประคองมันไว้จับประคองแค่มือใต้มือไว้มันจะได้
กะปิเดี๋ยวลงอีกทีนึง ไปแล้ว
ไปเร็วกะปิ
โอ้เห็บขึ้นเต็มหัวเลย เดี๋ยวกะปิแป๊บนึงเดี๋ยว
ปี เขากำลังทำเอ้า กะปิบินได้ เอ้ยโอ้ยปล่อยกะปิเอ้ยอุ้ยอุ้ยหนู
สะบัดขนแล้วทีนี้1 2 3
ไป
ว่าไป
เตรียมตัวจับนมข้นดื้อดื้อ ดื้อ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 
อ้าว
หลังจากจับนมข้นขึ้นเขียงมาได้ เอ๊ะดิ้น
รู้สึกนมข้นจะผอมลงนะเนี่ยช่วงเนี่ยนมข้นเนี่ย
คนโดนทำลายร่างกาย
<laughs> นมข้นตัวเดียวนี่แหละที่ส่งเสียงรู้ไหมลูก
แลบลิ้นแผลบๆนมเหลือม เนี่ยเมื่อกี้แลบลิ้นแผลบๆเลย
เอาลงให้เห็นหน้าเขาหน่อยสิ
ไอจูอาจริงใจ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย หน้าเป็นแผลเลยกัดกันเหมือนหมาเลย
ก็มันคือหมา
อ๋อโทษที
นมข้นหน้าตาไม่มีอารมณ์เลย
ไม่ enjoy เหรอ
โดนเขาปลุก โกโก้ไปช่วยเคาะประตูบ้านนมข้นตื่นเลย
โป้งเป้งโป้งเป้งโป้งเป้ง นมข้นตื่นไปทำสวย
แล้วพอนมข้นตื่นนมข้นก็จะไทยไฟกับโกโก้เลยเพราะ โกโก้กลัวเวลานอนนมข้น
ล้างบั้นท้ายอันสะบรึมพึมของนมข้นก่อน ก็มีเห็บมีหมัดอยู่นะ อ่ะล้างตัวล้างตัวแล้วค่อยไปลงบ่อ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกัดกันเนี่ย เป็นแผลเลย
เออ
บอกว่าอย่ากัดกันเป็นพี่น้องกันอยู่ด้วยกัน ทะเลาะกันแล้วได้อะไร หืม
ได้เป็นใหญ่ แล้วตอนนี้ตัวไหนก็เป็นใหญ่ไม่รู้ โอ๊ะ
ใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้หรอกเป็นใหญ่ถ้าคุมไม่ได้ก็ลำบากหนมคนเอ้ย ไปล้างตัวที่บ่อ
ไปกันต่อ ไป
นมข้นล้างตัวก่อนนมข้นไม่ยอมลงบ่อเลย
ลงบ่อ เอามามุมนี้สิ
นมข้นไม่ยอมไปไม่ถนัด เห็นไหมขนขาวยังกับนุ่น
ขาวปนส้ม ตอม คนหันหน้ามาแล้ว
นี่ สวยนมข้นบอกสวย
ดูกัดไหมเจ๊ดูฟันหน่อย นะ อุ้ย แหลม
ล้างหน้าหน่อยนมข้นสู้ๆนมข้นสู้เขา เดี๋ยวอีกทีนึง ฝึกว่ายน้ำ โอ้ยนมข้นสู้เขาอีกทีนึง เร็วๆโอเคสุดยอดสุดยอดไปละไปละไปละ
เยี่ยม ไป บายบาย
เรียบร้อย
ไม่ว่างว่าง
นมข้นสะบัดแรงอะ
เปิดโหมดสะบัด เนี่ยพอล้างตัวแล้วนี่ส้ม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 เกือบทั้ง
ไล่สีสวย
ส้มเกือบทั้งตัวอ้ายจะสะบัดอ้าย เนี่ยส้มเกือบทั้งตัวเลย
สีสวย
ไป
ไปแล้วเดี๋ยวตอนเย็นมาเล่นสงกรานต์กัน
บ๊ายบาย